โจทย์ปัญหาการบวกและการลบสองขั้นตอน เรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะนักเรียน ครูซื้อไอศกรีมรสมะนาว ยี่สิบ แท่ง รสส้ม หก แท่ง ให้นักเรียนไป เก้า แท่ง ครูจะเหลือไอศกรีมกี่แท่ง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูโจทย์ก่อนค่ะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะ ก็คือครูจะเหลือไอศกรีมกี่แท่ง ต่อมาค่ะ ไปดูส่วนที่โจทย์เขาบอกค่ะ ครูซื้อไอศกรีมรสมะนาว ยี่สิบ แท่ง รสส้ม หก แท่ง ให้นักเรียนไป เก้า แท่ง อ่าเรามาช่วยกันดูนะคะว่าเราจะหาคำตอบส่วนไหนเป็นขั้นตอนแรกคะนักเรียน อ่าเก่งมากนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือ ครูซื้อไอศกรีมรสมะนาว ยี่สิบ แท่ง รสส้ม หก แท่ง อ่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่านักเรียนหลายคนคิดออกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะนำมาบวกกันใช่ไหมคะอ่าต่อมาค่ะ ขั้นตอนแรกเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะทำอย่างไรคะ ให้นักเรียนไปเก้าแท่ง อ่าหาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่าหลายคนบอกว่าใช้วิธีลบใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะอ่าทีนี้เมื่อเราได้สองขั้นตอนแล้วนะคะ เราจะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ อ่าขั้นตอนแรกหาคำตอบโดยใช้วิธีบวกใช่ไหมคะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า ภายในวงเล็บ ยี่สิบ บวก หก ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ใช้วิธีลบใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าลบเก้านะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะนักเรียน เราได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกในการหาคำตอบนะคะ นักเรียนเราจะต้องหาคำตอบภายในวงเล็บก่อนค่ะ ก็คือภายในวงเล็บ ยี่สิบ บวก หก ค่ะนักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะว่า ยี่สิบ บวก หก ได้เท่าไหร่ อ่าเก่งมากนะคะ ยี่สิบหก ค่ะ ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือลบเก้าใช่ไหมคะ เราจะได้ว่า ยี่สิบหก ลบเก้า ค่ะ นักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะว่า ยี่สิบหก ลบเก้า เหลือเท่าไหร่ อ้าวหลายคนคิดในใจได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ได้ สิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะเหลือไอศกรีมกี่แท่งคะนักเรียน อ่าครูจะเหลือไอศกรีม สิบเจ็ด แท่งนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะนักเรียน เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบอ่าเรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ครูทับทิมมีไม้บรรทัดหนึ่งร้อยห้าสิบหกอัน ขุนนำมาเพิ่มอีกเจ็ดสิบสี่อัน ครูทับทิมนำไปบริจาคหนึ่งร้อยแปดสิบอัน ครูทับทิมจะเหลือไม้บรรทัดกี่อันอ่าเรามาดูนะคะ ส่วนที่โจทย์เขาถามค่ะก็คือครูทับทิมเหลือไม้บรรทัดกี่อัน ต่อมานะคะ เรามาดูส่วนที่โจทย์เขาบอกค่ะ อ่ะ ครูทับทิมมีไม้บรรทัดหนึ่งร้อยห้าสิบหกอันค่ะ ต่อมาค่ะ ขุนนำมาเพิ่มอีกเจ็ดสิบสี่อันค่ะ ต่อมานะคะ ครูทับทิมนำไปบริจาคหนึ่งร้อยแปดสิบอัน อ่ะ เรามาช่วยกันดูนะคะว่าเราจะหาคำตอบส่วนไหนเป็นขั้นตอนแรกคะนักเรียน อ่า ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือครูทับทิมมีไม้บรรทัดหนึ่งร้อยห้าสิบหกอัน ขุนนำมาเพิ่มอีกเจ็ดสิบสี่อัน เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน อ่านำมาบวกกันใช่ไหมคะ อ่าไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ จะได้ว่าภายในวงเล็บหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ อ้าวต่อเลยนะคะนักเรียน ครูทับทิมนำไปบริจาคหนึ่งร้อยแปดสิบอันค่ะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่านำไปบริจาคหาคำตอบโดยการลบใช่ไหมคะ อ่าก็คือลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่าเท่ากับช่องว่างค่ะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่าขั้นตอนแรกค่ะนักเรียนหาคำตอบเลยค่ะ ภายในวงเล็บหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกเจ็ดสิบสี่ค่ะ อ่านักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าได้เท่าไหร่ อ่าคนไหนได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ ก็คือสองร้อยสามสิบใช่ไหมคะ อ่าต่อมาค่ะ ทำยังไงต่อคะ อ่าลบหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ เท่ากับช่องว่าง อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะคะ ทีนี้เราจะไปหาขั้นตอนที่สองค่ะ อ่านักเรียนช่วยกันหาคำตอบสิคะว่าสองร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบได้เท่าไหร่คะ อ้าวใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะ ก็คือห้าสิบใช่ไหมคะอ้าวสรุปแล้วครูทับทิมเหลือไม้บรรทัดกี่อันคะนักเรียน อ่า ห้าสิบ อันค่ะ ข้อสอง แม่ซื้อน้ำผลไม้สองร้อยกล่อง นำไปแจกเด็กผู้ชายหนึ่งร้อยสามสิบกล่อง นำไปแจกเด็กผู้หญิงเจ็ดสิบกล่อง แม่เหลือน้ำผลไม้กี่กล่อง ก่อนอื่นเรามาดูโจทย์ก่อนเลยนะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่โจทย์เขาถามค่ะนักเรียน ต่อมานะคะดูต่อเลยค่ะ ส่วนที่โจทย์เขาบอกมาเขาบอกว่าแม่ซื้อน้ำผลไม้สองร้อยกล่อง ต่อเลยนะคะ นำไปแจกเด็กผู้ชายหนึ่งร้อยสามสิบกล่องค่ะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ นำไปแจกเด็กผู้หญิงเจ็ดสิบกล่องค่ะ อ่ะ เรามาช่วยกันดูนะคะว่าเราจะหาคำตอบส่วนไหนเป็นขั้นตอนแรก อ่ะ หลายคนคิดออกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือแม่ซื้อน้ำผลไม้สองร้อยกล่อง นำไปแจกเด็กผู้ชายหนึ่งร้อยสามสิบกล่อง หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน อ่านำมาลบกันใช่ไหมคะ ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ จะได้ว่าภายในวงเล็บ สองร้อย ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อมาค่ะ นำไปแจกเด็กผู้หญิง เจ็ดสิบ กล่องค่ะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่านำไปลบใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าลบ เจ็ดสิบ เท่ากับช่องว่าง เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ เราจะไปหาคำตอบค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือภายในวงเล็บ สองร้อย ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ อ้าว ช่วยกันหาคำตอบนะคะว่าได้เท่าไหร่ ใครได้แล้วเติมลงไปเลยนะคะ จะได้ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาค่ะ ลบ เจ็ดสิบ อีกค่ะ เท่ากับช่องว่าง เป็นการหาคำตอบขั้นตอนที่สองนะคะ จะได้ว่า เจ็ดสิบ ลบ เจ็ดสิบ ค่ะนักเรียนเหลือเท่าไหร่คะ โอ้ย ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เหลือศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแม่เหลือน้ำผลไม้กี่กล่องคะนักเรียน อ่า เหลือศูนย์กล่องนะคะ ข้อสาม ยายมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซื้อไม้ปิงปองให้ขุนเก้าสิบบาท ขายผักได้เงินสามร้อยหกสิบบาท ยายเหลือเงินกี่บาท ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาดูโจทย์ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะ ต่อมาค่ะ เราไปดูส่วนที่โจทย์เขาบอกค่ะ ว่าเขาบอกอะไรมาบ้าง อย่างแรกนะคะ เขาบอกว่ายายมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ซื้อไม้ปิงปองให้ขุนเก้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ขายผักได้เงินสามร้อยหกสิบบาทค่ะ เรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าเราจะหาคำตอบส่วนไหนเป็นขั้นตอนแรกคะนักเรียน นักเรียนคิดออกหรือยังคะ คุณครูคิดออกแล้วนะคะ ใครได้เหมือนคุณครูบ้างเอ่ย อ่า เก่งมากเลยนะคะ ก็คือยายมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซื้อไม้ปิงปองให้ขุนเก้าสิบบาท หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน อ่า ได้ใช้วิธีลบใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ จะได้ว่าภายในวงเล็บหนึ่งร้อยห้าสิบลบเก้าสิบใช่ไหมคะ อ่า ต่อเลยนะคะนักเรียน ขายผักได้เงินสามร้อยหกสิบบาทค่ะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่า ใช้วิธีบวกใช่ไหมคะ เท่ากับช่องว่างได้เลยค่ะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาหาคำตอบนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบลบเก้าสิบค่ะ ช่วยกันหาคำตอบนะคะ ว่าได้คำตอบเท่าไหร่ อ้าว ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะ หกสิบ เหมือนคุณครูไหมคะ ใครได้เหมือนคุณครูเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ บวกอะไรคะนักเรียน อ่า บวกสามร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ เท่ากับช่องว่างค่ะ เป็นการหาคำตอบขั้นตอนที่สองนะคะ อ้าว นักเรียนลองช่วยกันหาคำตอบสิคะว่าได้เท่าไหร่ อ้าว ข้อนี้สามารถคิดในใจได้ง่ายมากเลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นยายจะเหลือเงินเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า เหลือเงิน สี่ร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ บทเรียนจบแล้ว แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน